บายศรีขันหมากเบ็งอีสานนะครับ มีหลายท่านนะครับ ขอมา เดี๋ยวเราจะมาสอนขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ อย่างแรกเพื่อนๆฉีกใบตองนะครับ สามคูณหก นิ้วครับผม ใบตองที่ใช้เป็นใบตองกล้วยตานีนะครับ จากนั้นให้พับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ โดยพับครึ่งแล้วก็พับทบเข้ามาให้เสมอริมด้านข้างนะครับ ใช้ตัวกาบสามเหลี่ยมตัวนี้พับทั้งหมด แปดสิบแปด ใบนะครับ พับเสร็จแล้วเพื่อนๆอย่าลืมม้วนกรวยไว้ด้วยนะครับ พอม้วนกรวยเสร็จเราก็จะมาทำในส่วนของเข้ากาบกันนะครับ ในส่วนด้านบนนะครับ ชั้นแรกเราจะหารสีนะครับ แบ่งช่องให้เป็นสี่ช่องเท่าๆกันครับผม แล้วก็เย็บกาบเลยนะครับ ระยะห่างจากยอดกรวยด้านบนเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับ โดยในคลิปจะใช้ประมาณความห่างประมาณ ห้า นิ้วนะครับ
อืมส่วนเนี้ย เป็นคานกัน
เห็นไหมครับว่าสองฝั่งเราจะแบ่งให้อยู่ตรงข้ามกันนะครับมันจะได้ทำง่ายครับ
บูมไฟแล้วนะไม่ต้องปิดเด้อ อ่าเธอเปิด
จากนั้นกลีบที่สามนะครับ ก็มาใส่ตรงกลางครับ แล้วก็อีกกลีบหนึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน ก็จะได้เป็นสี่ฝั่งครับผม
น้ำอืม
เมื่อเราแบ่งได้สี่ส่วนแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งตรงกลางอีกนะครับ โดยยังเป็นนับเป็นชั้นแรกอยู่นะครับ นั่นก็คือแบ่งให้ได้แปดช่อง เพื่อนๆก็สามารถเอากาบที่เราพับไว้มาติดได้เลยตรงกลางนะครับ แล้วทั้งหมดก็จะได้เป็นแปดช่องครับผมสังเกตวิธีการแม็กได้เลยนะครับ เราจะใช้แม็กสองส่วนซ้ายแล้วก็ขวา ส่วนละสองอันนะครับ
นิ้วมางอแท้
ได้แปดชั้นแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำชั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ
ในกล่อง
โดยชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามจะห่างนิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ หรือว่ากะระยะตามคลิปได้เลยนะครับ ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ทำในลักษณะเดียวกันกับชั้นที่หนึ่งเลยนะครับ โดยหนึ่งชั้นจะมีทั้งหมดแปดช่องนะครับ ให้ทำสี่ช่องก่อน แล้วก็ค่อยมาสับวางเหมือนกันนะครับ จะไม่เรียงไปเลยนะครับ โดยจะทำให้เป็นสี่ช่องแล้วก็สับวางนะครับ
ถึงบอกเลยว่าคิดมันดูสามคน
อืม
ถึงดอกฟ้า มันปาตะการเป็นสีเดียว เป็นไงถือว่ามี
เมื่อครบสามชั้นแล้วนะครับ ต่อไปเราจะขึ้นชั้นที่สี่นะครับ
ไม่
จะเริ่มขยับขึ้นมานิดนึง ให้ ความห่างของชั้นถี่ขึ้นนะครับ ถี่ขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วมันจะได้ทรงสวยครับ
ได้ไป
อืมเรียกๆนะฮะ มันสิเป็นสูง มันสิค่อยๆขี่ขี่เข้า
คิดว่าดีๆที่ไม่บนหูคิดว่าอะไรดีเลยเนาะ
จับจุด
ทายมุ่งนะ
ทำไปเรื่อยๆในลักษณะนี้ให้ได้
มุ่งไปที่พวกเขา
สิบเอ็ด แถวนะครับ แถวละ แปด ก็จะเป็น แปดสิบแปด พอดีครับ
คือมันปกติ
สังเกตได้เลยนะครับว่าความถี่จะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชั้นสี่ ชั้นห้า ไปเรื่อยๆ ก็จะถี่ขึ้นเรื่อยๆครับผม พยายามพับกลีบตัวกาบให้เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพับครึ่งก่อน แล้วก็พับทบให้มาชิดมุม เหมือนข้างต้นที่พาพับนะครับ ยังไงกลีบของเราก็จะเท่ากันครับผม
งานบวงสรวง สวัสดีครับคุณดูนะครับ มีคำมาเปลี่ยนเลยพี่น้อง ขนาดสามคูณหกเมตร ฝึกทำไหว้พระกันได้นะครับ สวัสดีนะครับ ผมคุณหมอ สวัสดีสองคนดูนะครับ ก็คนดูก่อน ต้องใช้กี่ชั้นถึงจะครับ
ในชั้นสุดท้ายนะครับเพื่อนๆสามารถ
ใช้สิบเอ็ดชั้นแปดแถว
ใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดชั้น
แม็กย้ำไว้ได้นะครับ ตรงตรงตีนของหมากเบ็งนะครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็เรียบร้อยนะครับ
แต่ที่ ผมอยากทำได้สวยๆแบบนี้บ้างนะครับ
พยายามวางกาบให้เท่ากันนะครับ
ช่าง
แล้วก็เวลาเราดูด้านบนก็จะเป็นมุมที่สวยงามนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเป็นแปดเหลี่ยมเท่ากันเลยครับผม
แป๊บเดียว เดียว
เพื่อนๆสามารถทำตัวเปียนะครับ เก็บรายละเอียดด้านล่างได้นะครับทำเป็นวงกลมแล้วก็ ครอบใส่ตรงกลาง แล้วก็สามารถใส่พานแก้วหรือว่าสามารถตั้งโต๊ะได้เลย นำไปไหว้พระ พิธีบวงสรวง หรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ